ในไลฟ์ครั้งแรกของเคคิเซวันนั้น เวลาที่อยู่ในแสงนั้น มันให้ความรู้สึกดีมากจนน่าตกใจ ฉันเองยังรู้สึกเลยว่า จะให้หายไปทั้งอย่างนี้ ที่นี่ก็ยังได้ ฮะ นั่นมันอะไรนะ หายไปไหนกันหมด เจริทุกคน ฮะ ฮะ รอด้วย ไม่นะ ทุกคนตอบฉันสิ ทุกคนฮะ เฮ้ย คิระละ ขอร้องละส่องแสงทีสิ ช่วยส่องแสงในความมืดนี้ที
ที่ส่องแสงอยู่ไม่ใช่แค่คิราระหรอกนะ
ฮะอาจัง
ที่ส่องแสงอยู่คือตัวเธอเอง อย่ากลัวไปเลย เธอจงร้องเพลงให้สุดเสียงเถอะนะ ประกาศให้รู้ว่าเธออยู่ที่นี่
นางอีสะ <laughs> นางอีสะ
ฮะ
เมื่อวานแอบมาฝึกไม่ยอมนอนใช่ไหม
จีเอริ
ก่อนอื่นก็อย่าเกร็งไหล่จากนั้นก็ผ่อนแรงที่ร่างกายท่อนบน
แบบนี้เหรอ
หนึ่งสองอึ๊บ
อ๋อเอ๊ะ
ผ่อนแรง
เอ๊ะอุ้ยง่ายกล้ามเนื้ออกไม่เห็นขยับเลย
<laughs> ต้องฝึกจ้าต้องฝึก
อ๋อ ริบบ้านของโซนาตะริบบ้านฮะริบบ้านริบบ้าน
ฮะ
เจอแล้ว
โซนาตี้
ฮะ
เธอกินขนมจนแก้มเลอะหมดแล้วนะ
ฮะ โอ้ฮะอ๋อ อืมเอ๊ะครับจังอ้า
นี่แน่ อ๋อ ตอนช่วง เอ็ม ซี พูดเรื่องหน้าอกโอริเน่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยดีไหมนะ
เอ๊ะไม่เอานะทำไมถึงเป็นเรื่องนี้ล่ะ
<laughs> ไอ้ขี้เหนียวจัง
เอาล่ะทุกคน
เนอะ
ได้เวลารวมตัวกันแล้ว
<laughs> ไปเถอะ เดี๋ยวผลของการฝึกก็จะออกมาเองล่ะ
อืม ใช่แล้ว ฉันร้องเพลง ตะโกน ว่าฉันอยู่ที่นี่ และ พวกฉันก็ยังเป็น เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด อีกด้วย
私は立ってる、憧れていたステージ、大歓声、拍手と熱気の中。
厳しいレース、自分の壁乗り越えて迎えた今日、チャンス
ไปเลยเคนคิวเซ
เดี๋ยว
พวกเราต้องแอบดูนะ
踊れずに帰り道泣いた日もある
คุณยูโกะนี่เต็มที่จังเลยนะ ดูแล้วสบายใจไม่กลัวถูกเจอแบบนี้
ฉันแค่อยากจะรู้ว่าถ้าเมาจากชนะผู้ชมแล้วจะเป็นยังไงบ้าง มันก็แค่นั้นเองนะ ฉันมาดูคนเดียวก็ได้แท้ๆ
ถ้าเธอมาคนเดียวจะก่อเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ
พวกเธอที่เคยเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาต้องเจ็บปวดต้องลังเลทั้งร้องไห้ ทั้งร้องเพลง ทั้งเต้นรำและส่งรอยยิ้มให้ทุกคน และในวันนั้น ปรากฏการณ์เซนเตอร์โนวา คิราระของ member แต่ละคนถือกำเนิดขึ้นมา และเปล่งประกาย และล้อมรอบเด็กพวกนั้นทั้งที่ยังไม่ได้รับสืบทอดชื่อแสงสว่างที่มากมายขนาดนั้น เพิ่งมีเป็นครั้งแรกหลังจากที่อาจารย์ หายไป
風の駅で待ってる日差し、空を渡る雲の線路、僕は時計をちらり眺めて、そっと深呼吸したんだ。君は
ประกายแสงของคิราระ วันนั้นเป็นเพียงแค่โชคของมือใหม่หรือเปล่านะ ความกระวนกระวายใจมันไม่หายไปสักที นานิสะกับจิเอริ กะแล้วสองคนนี้แหละ ที่อาจจะได้เป็น center โนวา นั่นอะไรกันน่ะ
คุณซึบาสะ
มาริโก ฉันเป็นผู้จัดการของ เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด คาตังิริซึบาสะค่ะ
อะไรอ่ะ
ค่อนข้างกระทันหันไปหน่อย พักหลังมานี้การแบนสิ่งบันเทิงของ บี จี ที โอ และการโจมตีของเดสเริ่มรุนแรงขึ้น ด้วยเหตุนี้พวกเรา เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด จึงขอเปิดการรุกคืบค่ะ เราจะนำการเลือกตั้งเซมบัสึของซิงเกิลใหม่กลับมาค่ะ
เอ๊ะ การเลือกตั้งเหรอ
และ step ต่อไปก็คือ คือการรื้อฟื้นตำแหน่ง center โนวาค่ะ
อ๋อไม่เห็นเคยบอกเลย
คุณยูโกะ
ใช่ย
เฮ้ยนั่น ยูโกะเนี่ย
ไม่ตายละโอ๊ยดีมาก
ขอโทษที่รบกวนนะคะ
ทุกคนแล้วเจอกันนะ
ตอนที่สิบสี่
เอ๊ะการเลือกตั้งเซมบัสึเนี่ยหรือว่าจะเป็นไอ้นั่นสินะ
การโหวตความนิยมจากแฟนๆ โดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นผู้สืบทอดชื่อหรือเคนคิวเซ คนที่ได้คะแนนสูงๆ ก็จะกลายเป็นเซมบัสึ member ของเพลงใหม่
ถ้าจำไม่ผิดตอนที่อาจารย์รุ่นที่แล้วยังอยู่ก็จัดขึ้นมาปีละครั้งใช่ไหม
ไปพัวพันกับเรื่องน่ากลัวจนได้รุ่นน้องก็รุ่นพี่นะ
จะยังไงก็เถอะ
จริงเหรอเนี่ย
เบื้องบนเขาคิดยังไงนะ ถึงเอา center โนวากลับมา
ตั้งแต่อาจังหายไปก็น่าจะถูกตัดสินว่ามันเป็นอันตรายแล้วนี่นา
เอาเถอะการแข่งกับ center ก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีใจจะเข้าเป็นเซมบัสสื่อซะด้วยสิ ยิ่งกว่านั้นนะ
ลำดับสินะ เพราะจะกลายเป็นว่าใครอยู่สูงกว่าหรือว่าต่ำกว่า
คนที่อยู่สูงกับคนที่อยู่ต่ำกว่าเหรอ หมายความว่าจะมีคนตกงั้นสิ
เฮ้ย
แต่หลวงพ่อโตคงไม่ป๊อปเท่าไหร่หรอกเนอะ
เฮ้ยโซนาตาพูดออกมาได้เยอะนี่แหละ
เอาเถอะอย่ามัวแต่บ่นกันอยู่ตรงนี้เลยกินข้าวกินข้าว
ค่ะ ค่ะ ว้าว
ยอดเลยซาชิมิล่ะ
ปลาบาไดกำลังมองฉันด้วยความเครียดแค้นด้วย
โอ้มีคาราโอเกะด้วย
ว้าวดีจังดีจังเดี๋ยวเนี้ยงจะร้องด้วยนะ
เออทุกคนกำลังสนุกกันใหญ่เลยขอเวลาเดี๋ยวละกันนะ
ยูโกะ
ฉันอะ ตั้งเป้าจริงจังนะ เรื่องเป็น center โนวาน่ะ จงคิดว่าทุกคนก็คือคู่แข่งแล้วมาแข่งกันเถอะ อะ พวกตัวเองก็เป็นคู่แข่งเหมือนกันนะ
เอ๊ะไม่นะไม่ใช่คู่แข่งซะหน่อยพวกเราน่ะเทียบกับคุณยูโกะไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องมาทำตัวเป็นรุ่นน้องที่แสนดีหรอกนะ
เอ๊ะ
เพราะฉันเอง ก็คงจะเป็นรุ่นพี่ที่ดีต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ โทษทีนะ
อืมอืมอืม
คุณซึบาสะ
มีอะไรเหรอทากามินะ
ในการเลือกตั้ง คานาตะน่ะจะมีโอกาสได้รับสืบทอดชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ดีจังเลย
เป็นห่วงอยู่แล้วสิ
เออ
เคยบอกก่อนหน้านี้แล้วนี่ว่าวิญญาณที่ยังอ่อนน่ะจะเปลี่ยนรูปร่างพร้อมกับการเติบโตต่อไปเรื่อยๆต่อให้วิญญาณของคานาตะไม่ได้กลายเป็นทากามินะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับเลือกเป็น member คนอื่นนะ คอยเฝ้ามองคานาตะเถอะ แต่ฝากเรื่องเลือกตั้งด้วยนะ กัปตันของพวกเรา
ค่ะ
เลือกตั้งเหรอ
นี่แน่เฮ้ยนี่แน่
โอ้ยอุตส่าห์เป็นมื้อสุดหรูแต่กลับกินไม่ค่อยลงเลย
เรื่องนั้นน่ะมันน่าตกใจจริงๆเลยนะ
ค่ะไม่คิดว่าคุณยูโกะจะเป็นแบบนั้น
นางนิสาเก่งจัง
ไม่เหมือนนางกิสะเลยแฮะ
ถึงเรื่องที่คุณยูโกะบอกว่าเป็นคู่แข่ง จะรู้สึกดีใจก็เหอะแต่เรื่องลำดับอะไรแบบนั้นเนี่ยยังไงก็ ไม่อยาก
ไม่อยากเหรอ
ไอ้ยา ยูกิรินนมน้ำโนโต
อย่านะ
มายูยุไททรีก็คิดแบบนั้นใช่ไหม
หน้าอกโตๆก็เป็นแค่เครื่องประดับค่ะ เอ๊ะหมอบแล้ว
หน่อยแน่เหล่าสาวน้อยที่น่าสงสาร มายุยุจะไปช่วยให้ได้เลย
อืมเออใช่
โซนาตะไม่เป็นไรนะ
น้ำมูกไหลแล้ว
ขออะไรที่พอจะเป็นผ้าคลุมได้ไหมคะเด็กคนนี้เพิ่งจะสิบเอ็ดเองค่ะ
ฮะ ไอ้พวกกบฏ เอ เค บี
นี่นะ
โอ้โห
จิเอริอย่าเอามือสกปรกมาจับคุณยูกิรินะ
แก รู้ฐานะตัวเองบ้างไหม อะอะไร
ถ้าจับมือกับแตะมือแล้วก็ยินดีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการแตะต้องมากไปกว่านั้นกับผู้ชายพวกเราไม่ยอมหรอกนะคะ
ว่าไงนะ
เฮ้ยพอได้แล้วนะ
คุณยูกิริน
ยายนี่คือโซโนะจิเอรินะ
แล้วก็ต้องเป็นคนของโซดีแอกสิ
โซดีแอกเหรอ
อ่ะสิ่งที่คุณหนูต้องการ
เออ เหม็นน่ะ
มีข้อมูลจากโวตะเข้ามา กองทหารเดสที่จับพวกยูกิรินกำลังมุ่งหน้าไปคาซึมิกะสตาร์
ดาวที่มีศาลพิพากษาระดับกาแล็กซี่สินะคะ
ใช่ ดี จี ที โอ ใช้กฎหมายพิเศษในยามสงครามและตั้งใจพิจารณาคดีในศาลระยะสั้น ดี จี ที โอ จะพิพากษาซีโร่ซีโร่และตั้งใจจะปราบปรามกลุ่มที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลที่ใช้สัญลักษณ์ของซีโร่ซีโร่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็มีแต่ผิดสถานเดียวแค่จัดฉากเป็นการพิจารณาเท่านั้นแหละ
โอโตมิยะซังแย่แล้วครับทีวีครับทีวี
เออ
อีกไม่นานก็จะเริ่มเปิดศาลพิพากษาผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่ต่อต้านรัฐบาลด้วยการฝ่าฝืนกฎข้อห้ามสิ่งบันเทิงนั่นคือ member สามคนจาก เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่สิบแปด ครับเปิดศาลเหรอ
พิพากษา เอ เค บี เนี่ยนะ
จำเลย member ของ เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่สิบแปด คุรุกิอายาโกะโซโนจิเอริชิโนโนเมะโซนาตะ
จำเลยถูกฟ้องร้องข้อหาต่อต้านรัฐบาล ดี จี ที โอ หรือสมาพันธ์การค้าระหว่างทางช้างเผือกที่แบนสิ่งบันเทิงและวางแผนรัฐประหารครับ
ทนไว้
เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่สิบแปด ประพฤติตนขัดต่อกฎหมายในพื้นที่สาธารณะด้วยการแสดงสิ่งบันเทิงทำให้ผู้คนลุ่มหลงและปลุกระดมสร้างความปั่นป่วนให้รัฐบาลซึ่งกระทำด้วยการแสดง Guerrilla Live ในฐานะผู้ก่อการร้าย
ผู้โซนาตะไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย
การกระทำของจำเลยเป็นการทำลายความสงบและความเป็นระเบียบของสังคมจากผู้คน
ขอค้านค่ะ การกระทำของ เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่สิบแปด นั้นมาจากความรัก และฉันก็ภูมิใจที่เป็น ศูนย์ ศูนย์ ด้วยค่ะ
ว่าไงนะ
จำเลย
จิเอริ
การจะบุกผ่านการรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาของคาซึมิกะสตาร์นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก ตอนนี้กองกำลังเสริมของโวตะมารวมตัวกัน ประท้วงการพิพากษาบริเวณท่าเรืออวกาศ เพื่อหันเหความสนใจ พวกเราจะใช้ช่องว่างตรงนั้นบุกเข้าไปโดยใช้ แอล เอ เอส ด้วยความเร็วสูงสุดจากชั้นบรรยากาศ
รุนแรงจัง
ในที่สุดพวกเราก็ต้องใช้ แอล เอ เอส จนได้
อย่าปอดไปเลยนะมาโคโตะเธอก็ตั้งใจฝึกไม่ใช่หรือไงอ่ะ คุณซึบาสะดูนั่นสิ
จำเลยโซโนะจิเอริ
จีเอริ
การกระทำของ เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด นั่นเหรอเป็นความรัก แล้วที่โจมตีเดสก็เพราะความรักเหมือนกันเหรอ
พวกเราไม่เคยทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ การต่อสู้กับเดสก็เช่นกัน ในกรณีที่มีคนนั่งบังคับ ทางเราก็จะถอนกำลังแทนค่ะ
ถ่ายทอดสดการพิพากษาเหรอ
ค่ะ เป็นการถ่ายทอดสดไปทั่วกาแล็กซี่เลยค่ะ
อย่ามาล้อเล่นนะ ถึงจะเป็นกฎในช่วงสงครามก็เถอะแต่ถ่ายทอดสดการพิพากษานี่นะ
เป็นไปไม่ได้
นี่มันตั้งใจวางแผนประจานซีโร่ซีโร่นี่
โซโนะจิเอริ คุณยังเป็นเคนคิวเซสินะครับ ถ้ายอมรับว่าถูก เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด หลอกแล้วก็จะได้รับการลดหย่อนโทษลงกึ่งหนึ่งนะ
ถูกหลอกงั้นเหรอ
ฮะ
เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด น่ะสำหรับฉันแล้วเป็นเขตแดนแห่งความฝันค่ะ ฉันปรารถนาอยากจะพบพวกเธอเหล่านั้น แล้ว Zero Zero ก็มาเพื่อที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นความจริง Zero Zero สอนให้ฉันเชื่อใจคนอื่น พอฉันได้เป็น member ความคิดนั้นก็เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่เชื่อใจพวกพ้อง ก็จะไม่รอดชีวิตถ้าไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เขาส่งความรู้สึกให้เหล่าแฟนๆไม่ได้ ฉันไม่ต้องการการลดหย่อนโทษ ฉันอยากจะไปให้สุดทางของสายงานบันเทิงค่ะ ฉันจะรับสืบทอดชื่อ และได้เข้าเป็นเซมบัสึฉันไม่อยากจะจบลงด้วยการเป็นคิงคิวซี และจากนี้ไป ฉันจะเป็นตัวอย่างของความสำเร็จให้กับคนรุ่นต่อไป
ยอดเลย
จีเอริ
โอ้ตัวอย่างของความสำเร็จงั้นเหรอ ตรงนี้หมายถึงไพโอเนียสินะ จีเอริเข้าใจพูดดีนี่ ถ้าการถ่ายทอดสดนี้แพร่ภาพออกไปจีเอริก็มีสิทธิ์ได้เข้าเป็นเซมบัสึแน่
หมายความว่ายังไงเหรอคะ เธอเจอเรื่องอันตรายอยู่นะคะ
นางิซา
แปลกจะตาย ที่พูดเรื่องลำดับในการเลือกตั้งในเวลาแบบนี้นะ
อันตรายเหรอ อันตรายตรงไหนเหรอ
เอ๊ะ
พวกเราน่ะมากันจนถึงที่นี่แล้วนะ ไม่มีตรงไหนที่อันตรายอีกต่อไปแล้วล่ะ เราจะไปช่วยผู้จิอาริได้แน่นอน
ได้แน่นอนเหรอคะ
ฉันน่ะช่วยได้แน่นอน
ตัวล่อดึงดูดความสนใจของกลุ่มที่สองเข้าไปในชั้นบรรยากาศแล้ว
มิสไซล์สกัดของศัตรูกำลังใกล้เข้ามาปะทะกันแล้ว
ตรวจสอบคลื่นรบกวน อี เอ็ม พี เรียบร้อย
ติดกับแล้วสินะ ในระหว่างที่เรดาร์เขาบุกเข้าไปเลย
รับทราบ
ไปเถอะ เดี๋ยวผลของการฝึกก็จะออกมาเองแหละ
จีเอริ
จำเลยได้ล้างสมองคนที่ไม่มีความผิดด้วยสิ่งบันเทิงไร้สาระ และไม่มีการสำนึกผิด จะขอกล่าวคำตัดสินจำเลยคุโรกิอายาโกะโซโนจิเอริ ชิโนโนเมะโซนาตะต้องโทษจำคุกเป็นเวลา สี่สิบแปด ปี
จำคุก สี่สิบแปด ปีเหรอ
เออโซนาตะก็ใกล้เป็นคุณยายพอดีเลย
เอ๊ะ เพลงนี้มัน
อะไร
ไพโอเนีย
เอาละพวกเราให้ทุกคนได้ฟังเพลงของพวกเราเลยส่งเอาความจริงไปเลย
ไอ้พวกซีโร่ซีโร่
อยู่ในความสงบ
อย่างไรเงี้ย ดูสิครับการต่อต้านรัฐบาลที่รุนแรงของ เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด นะครับเฮ้ย
ลงก่อนแล้ว ดูสิคะทุกคน คนที่ถล่มมันก็คือทหารเดสนะคะ
พวกเรา แค่ร้องเพลง
และอยากจะมาส่งความรักเท่านั้นเองค่ะ
ไอ้พวกซีโร่ซีโร่
นางิสะ
ทุกคนปลอดภัยนะ
เฮ้ย
โซนาตา
จีเอรี่พี่จ๋านางิสะคุณยูโกะ
โอชิมะยูโกะ
คุณยูโกะ ทุกคนร้องเพลงแล้วเปล่งประกายค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาล่ะไปกันเถอะคู่แข่ง
ค่ะ
สำหรับคุณยูโกะแล้ว จิเอริเป็นคู่แข่ง แต่ไม่ใช่แค่นั้น เธอยังเป็นเพื่อนพ้องคนสำคัญ ที่ต้องช่วยโดยเอาชีวิตเข้าแลก
เสี่ยงชีวิตแล้วเปล่งประกาย เหรอ
ครับ รวบรวมข้อมูลของคิราระเอฟเฟกต์ได้ตามกำหนดการแล้วครับ แถมยังมีผลพลอยได้ที่คิดไม่ถึงอีกด้วย การพิพากษา เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ ในครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าลูกของผม เออไม่สิโซนุจิเอริเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย
いつかの願いは土の中で眠って約束の時刻に希望の芽が出るんだ。二人が出会った頃、夢などまだ種だった。どれくらい時が過ぎ花は咲くのだろう。この涙を君に捧ぐ。もっと君が輝くならずっと見守ってた。沈黙の空から今僕は雨になろう。ああ君に捧ぐ。こんな僕にできることは君の虚しさを少しでも癒すことさ。僕は雨になろう。
ถ่ายทอดรายการทีวีคือการคืบหน้าครั้งใหม่ของการเอาระบบเลือกตั้งกลับมา
นี่น่ะเหรอ รายการวาไรตี้
นี่เป็นโอกาสที่จะทำให้พวกแฟนๆจำได้ด้วยนะ
นี่น่ะเหรอประกายแสงของเซนเตอร์โนวา